สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเต้ย channel นะครับ วันนี้เราก็จะมาขายแฮมเบอร์เกอร์กันนะครับ ทำความสะอาดห้องครัวใช่ ทำความสะอาดห้องครัวครับ ถ้าไม่ทำความสะอาดห้องครัวมันจะเละเทะแบบนี้ไปหมดเลย ไม่ได้นะครับ ไม่ทำความ ทำไมพี่ชายถึงทำแบบนี้ มันกินไม่ได้ครับพี่ชาย ต้องไปหาแป้ง แป้ง หยิบไงครับ อ๋อ หยิบไง หยิบนี่เหรอ มันหยิบไม่ได้นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มันหยิบไง ผมก็ยังไม่เคยเล่นนะครับ ว่ามันต้องหยิบยังไง มันหยิบไม่ได้ครับ มันโดนพื้นแล้ว มันสกปรก มันโดนพื้นแล้ว คือผมจะต้องเล่นยังไงเวลาหยิบ อ๋อ กดสองทีนะครับ ดูวิธีทำ อ๋อ นี่คือหัวมันนะครับ หัวของเวลาเราชุบแป้งทอด ไม่ใช่ เวลาเราใส่แฮมเบอร์เกอร์นะครับ พี่ชายเป็นทีวีแมน เอาจริงดิ ไม่เอาครับ ไม่เอา ไม่เอา ถอดปลั๊กครับ ไม่เอา พี่ชาย พี่ชายอย่าทำแบบนี้ ไม่เอาครับพี่ชาย ผมจะเอาไปทำแฮมเบอร์เกอร์ให้ลูกค้า พี่ชายเล่นดีๆ ไม่ได้เลย นี่เขาต้องเล่นแบบนี้ครับ พี่ชายเป็นทีวีแมนนะ ขั้นแรกเราจะทำสูตรง่ายๆ กันก่อนครับ <laughs> นี่ต้องใส่น้ำมันนะครับ นี่ทอด นี่ทอดแบบนี้ อย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมไปหาชีสก่อน ชีสไม่ทำอะไรครับ ชีสไม่ต้องทำอะไร พี่ครับ อย่าเอานั้นได้ไหม ผมจะทำ โอเค สุกแล้วยัง รอก่อน โอเค อันนี้เสร็จอยู่ อันนี้เสร็จ ใช้ได้ อันนั้นใช้ได้อยู่ ต่อไปเอาผักครับ ผัก นี่ พอดีเลย มันจะหมดก่อนไหมอะ ผมกลัวมันหมดเลย ไม่ใช่อะไรนะ ผมขี้เกียจทำไอ้ใหญ่ๆ โอ๊ย มันจะเอาผมลงหม้อทำไมอย่างแรก ทำไมคุณถึงเอาผมลงหม้อ หมายความว่าไง โอ้ ผมขี้เกียจหา ต้องหาเนื้อครับ หาเนื้อ มันไม่มีชีส มันไม่ใช่อะไรหรอก มันไม่มีชีส ส่วนไอ้พวกเนี้ยมันเอาไปเล่นหมดอะทุกคน ผมขี้เกียจจ้าง service นะครับ ผมไม่มีตังค์ ไม่มี Robux อะไม่ใช่อะไรหรอก นี่นะครับ ชีสมันไหม้หรือเปล่าเนี่ย เอาดีๆ ชีสไหม้เหรอ รอก่อน โอเค yes good <laughs> ไม่ใช่ครับ มันไม่ใช่แบบนั้น ไม่ใช่ โอเค โอเค จานมาแล้ว ขั้นแรกนะครับนะ มันคานะครับ ขั้นแรกให้เราวางตรงๆนะครับ ให้ลูกค้านะครับ โอเค ขั้นที่สอง เอาชีสนะครับ ชีส ชีส โอเค แล้วชีสอีกอันหนึ่งมันหายไปไหนอะ เดี๋ยวผมไปหาก่อนนะครับ นี่ไงชีสใช่ไหม โอเค ใช่ เอามันติดอะไรอะ โอเค โอเค มันไม่ติดนะครับ โอเค ได้ เอาชีสมันก็มีอยู่นี่ สงสัยผมไม่เห็นนะครับ โอเค ต่อไปชีส <laughs> มันดูไม่มา มันดูไม่น่า <coughs> ดูยังไงก็ไม่น่าหรอก โอเค ลายไหนสั่ง ใส่ซอสเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ชาย อ๋อ เขาใส่ซอสครับ เขาใส่ซอส เขาใส่ซอสไปนะ นี่เขาใส่ซอส จะใส่ซอสนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้อง พี่ชายจะเอาคนมาทำไมอย่างแรก พี่ชายจะปิ้งคนกินสดๆ จริงดิ โอเคครับ แค่สอส บีบนะ บีบ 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 ดี บีบ ไม่ให้เอาช้อน โอเค ได้มั้ง ไม่รู้อะ ไหนคนไหนสั่ง คนนี้เหรอ กินดิพี่ พี่กินพอจะชิมก่อนได้ไหมครับพี่ โอ้ ผมเพิ่งหัดทำครับ ล้างทำความสะอาดห้องครัวใช่ คุณ โอเค กินครับ อร่อยไหม โอ้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ โอเค อ๋อ ว้าว ทำความสะอาดครัวแล้ว แล้วทำไมพวกพี่ไม่ดับเพลิงอะ ไม่มีถังดับเพลิงเหรอ ทำไมพวกคุณถึงทำแบบนี้ครับ โอเค โอเค ไม่วางถังดับเพลิง ไปปิ้งตัวเองสุดๆ นะ แมวครับ แมว มันจะระเบิดแมว ไม่ใช่ มันจะระเบิดอะ พี่ชาย โอ้ พี่ชาย โอเค ไปชีสเบอร์เกอร์น้อยๆ เล็กๆ เงี้ยนเขาเน่า โอเค เอาเปล่า อันนี้คือจานที่ผมจะทำเองนะครับ อันนี้ก็คือ โอ้ย อุตส่าห์จะทำให้มันวางดีๆ แล้วนะเนี่ย โอเค ว้าว พอดีเลย ใส่ซอส ว้าว โอ้ ดีดีดี ทำมานานแล้วพอดีเลย คือมันต้องใส่ซอสไง ของผมครับ มันต้องใส่ซอส ของผมใส่ซอส ชีสหามาจากไหนอะ ชีส อ๋อ ชีสตรงนี้ ทำง่ายครับ ของผมใส่ซอส ของพี่ต้องใส่ซอสนะครับ ของพี่ คือพี่ต้องวางชีสดีๆ ครับ เอาชีสไปทอดไม่ได้ครับ ชีสไปทอดไม่ได้ ชีสมันทอดไม่ได้ เด็กคน นี่กัน นี่กัน พี่อย่าเอาถังดับเพลิง โน ไม่เอา ไอ้สัส โอเค ผมจะใส่ซอสนะครับ หยิบก็ยาก ผัก เดี๋ยว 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 สลามอะลัยกุม โอเค พอดีเลยพี่ชาย จัดไปครับพี่ชาย พี่ชายอย่าเพิ่งเบียวดิครับ อันนี้ของผมนะ ทำเองฝีมือนะครับ ทำจากอาบังนะครับ มันมีแค่นะ คนทำหายไปไหนหมด เข้าไปเล่นนะครับ ไม่ใช่อะไรหรอก เขาเติมสต็อกใหม่แล้วเขาก็เอาไม่เล่นนะ ไม่ใช่อะไรหรอกเนี่ย ใส่ซอส เออ อย่าเอาไปปิ้ง อย่าเอาไปปิ้ง อ๋อ มันปิ้งไม่ได้ เคชัพ นี่โคส โอเค โอเค ไปนะครับ ใส่ซอสแล้ว นั่นแหละ คน อันนี้เหรอ ใส่ซอส เอาไปจ้ะ ว้าว ขอบคุณครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวผมมาต่อนะครับ กับไอ้พลัง ไอ้อันนั้นแหละ